วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนยกระดับคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา และด้านการบริหารจัดการของโรงเรียนขนาดเล็ก ระยะ สาม ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นำโดยว่าที่ร้อยตรี สำรวยนกงาม ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษ โดยมีนายทวีสอนคำเสน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กในสังกัด จำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง โรงเรียน และบุคลากรที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการอบรมครั้งนี้ จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดทำแผนยกระดับคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา และด้านการบริหารจัดการของโรงเรียนขนาดเล็ก ระยะ สาม ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ให้สอดคล้องกับพื้นที่บริบทของโรงเรียน และใช้แผนในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก ให้มีการบริหารจัดการครอบคลุมทุกมิติ ทั้งด้านการยกระดับคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา และด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลณห้องประชุมจตุรมิตร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม